โอ้พี่น้อง พ่อใหญ่กามายก ไอ้ไอ้ยกยกยกรอบแล้วบ่ ยังยังใส่บ่
ใส่อยู่นะ
บ่ยังใส่อยู่พี่น้องเมืองของเพิ่นครับผม เปิดสากขึ้นมามาพ่อเพิ่นก็ เมื่อวานก็มายกแต่เช้าบ่ มื้อนี้คือมาเพิ่งมาเมื่อมื้อนี้
มาวันละครั้งเมื่อวานมาสองครั้ง
เมื่อวานสองครั้งปาดปลาเข็งพี่น้องของเพิ่น
มาแต่ จน เย็นเมื่อวาน
พ่อใหญ่กาครับผมไป ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับตะเสาเลยครับผม เมื่อกี้นี่พ่อพ่อใหญ่กาครับ ได้ปลาเข็งไป ปาดโถเพิ่นได้ปลาเข็งไปว่างั้นครับคุณ ว่านยกสองเทียครับเพิ่นว่ายังมือแรงก็มาเอายังมือเศร้าก็มาเอาครับ หูเสียงมอไซค์ไปแล้วครับผม มาแตะเศร้าโพดเว้ย ผมเลยไม่ได้ทายเพิ่นครับเพิ่นยกแล้วแล้วครับผมติดตามครับมา ของเพิ่นยังถือของห้องก็ต้องถือขึ้นกันครับ คุณเห็นแต่ไฟรถไปแล้วครับ โอ้ รุ่นรุ่นไปรุ่นน้องห้องของเพิ่นยังถือครับผม มือนี้ ออก มาถงหน้าก่อนพ่อใหญ่เม่งครับผมพ่อใหญ่เม่งบ่ได้ออกมาครับ มอไซค์บ่ได้จอดเมื่อกี้ลงมามาพ่อพ่อใหญ่กานั่นแหละ โอ้ยแต่ว่าเสียงป่าสวบอยู่ใน อยู่ในบ่อครับผมในสาข้าเจ้า หากินช่วงเช้าครับผม ไป บรรยากาศยังไงเฮาก็ต้องได้คือกันครับผม ปากกระโดดในแล้วโลดครับผม เบิ่งดีก่อนหามันกระโดดเนาะครับ เฮ้ยมันหนักอ่อนโยนอุ้ยพี่น้อง พี่น้องปลากระโดดตัวนึงตั้งเมื่อวานนี่ นี่ <laughs> ถือนี่ครับผม ตายเลยครับนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองโซ่ก่อน ข้างไหนได้มือสอดไปได้ โอ้ว่าจะบ่ถือครับผม ใช่ละมองเสียจกมือเข้าไปไอเข้าไปได้ ไปครับผม นี่ครับผมปลาคอ โอ้เสียดายครับผมบ่ได้มาว่านี่ อ้าวผู้ว่ามาให้จับละ เดี๋ยว เอ้า เรียกว่ากระโดดช่วงดึกๆครับผมตัวใหญ่อยู่ด้วยครับ เออ อึ๊บเดี๋ยวสู้พี่น้องครับผม นี่ครับผมโอ้โอ้ โอ้ยมือนี้มาแตะเศร้าครับโอ้ยอย่ามันยกไอ้ ตัวมันแห้ง ถือหัวคำหมู่ว่านนี่แหละครับผม อุ้ย เอา เดี๋ยวไปเบิ้งทั้งนาครับยังสีมีรุ่นทั้งนาครับผม อึ๊บแต่ตัวใหญ่แล้วอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะว่าโอ้ตัวใหญ่ไปกินพอสิว่าที่ขาพ่อขาแม่นสิว่าบ่แม่นนะครับผมก็จะได้กินอย่าเพิ่มว่ากันครับผม <laughs> เออ เออมีตัวเดียวนะบ่ ลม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  เป็นนักอุ่นโยนดีนะมือจับเบิงครับ อ๋อท่านนี้บลูได้วานถีกครับผม เว้ยได้ตัวเดียวเองไหม เดี๋ยวก็ต้อง ไปรุ่นต่อครับ ลูกเอียงมองแก้วแก้วอยู่นี่ครับผม อืม แก้วแก้วอยู่ครับ มันมาแตะเสาครับผม โอ้ เงียบมีซีรีอยู่นะ อยู่ในนี่ก็ได้ อยู่ในหลอกเขาคือเงียบครับผมบ่เห็น ยินเสียง เงียงเลยครับ ยกครับผมยก ถ้าของพยากาศยังถือ มาพี่น้อง ลุ่มเลยครับผม ต้องยกแล้วครับ อยู่ครับผมพี่น้อง ถึงอยู่ถึงอยู่ แต่ว่ายังหลายอยู่หน่อยแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับป่าอีหยังสวดสวดปลาสลิดครับผมพี่น้อง เป็นปลาสลิด ของเพิ่นถือปลาเค็งของเขาถือปลาสลิดครับ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว หลายเติบอยู่ครับผม หลายเติบหลายเติบ หลายจังน้อยนะ ยุบ เอา กินคนละอย่างกับเพื่อนก็ได้วะเนาะพี่น้อง นี่ครับ บ่เห็นหรอกครับผมมัน เดี๋ยวเทออกมาจากเบิงนะครับพี่น้อง เทอีกก่อน เทพี่น้องเทโอ้ย คอตัวนี้สีใหญ่อยู่เลยครับแต่มันมันตายครับผมเอาไปก่อน เอาออก ลงไปลงไป ต้องเขย่าครับผม กระแทกกระแทกอาจารย์บนลง มือนั้นมันเหี่ยวอะครับ มันมีที่เห็ดบ่ให้มันเหี่ยวที่ใดบ่ จะได้แต่บ่ได้ใส่อัน อีกอันนึงอยู่กลางครับสมเบิ้ลแล้ว แล่นน้ำรถมือนึง เพิ่งสิได้เกี่ยวหมู่บ้านนี่ครับเบิดมือ นี่ก็สิเข้าไปตากอีก บ่เป็นหยังครับ เลยกับเขาแล้ว เอา เดี๋ยวจะไปใส่ไว้ครับ เดี๋ยว ใส่ไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะขึ้นมาโชว์นะพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครับผม เบิ่งผลงานครับ อาจจะถือ ตะมือขึ้นนี่ครับผม กันถือตะมือว่านนี่เน่าแล้วครับ ปลาควาตัวนี้ เพิ่งที่ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวนี่แหละครับ ตั้งแต่เห็นมา <laughs> พี่ ปลาสลิดครับ กินปลาสลิดอีกแล้วเบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาครับ โอ้ยมือนี้ครับผม หมานที่เก่าครับ หมานถึงปลาคอครับผม เดี๋ยวจะไป ไว้ทหนึ่งครับ หนึ่งปลาคอครับผม ปลาสลิดกะ ตั้งหัวตากแดดครับ แดดเดียวแดดเดียวครับผมพี่น้อง เอ้า มือนี้หมานคือกันละครับพ่อใหญ่กา ผมก็หมานคือกันละครับมือนี้ เออ เอา จบคลิปครับผมติดตามตานาย ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม ปลาคอตัวหนึ่ง ฟังไว้ว่าคือจะถืออีกยุดมือต่อไป เอา ติดตามครับผม ขอตัวกลับบ้านครับ มือนก็จะมาลุ่นไม้ว่าจะมาใส่รอบ กลางๆก็ไม่ได้ใส่จักเทียครับผมเพราะว่ายาก แล่นน้ำรถ ก็จะตากเข้าวันนี้ เอาติดตามครับผม สักมือหนึ่งก็ได้ใส่ครับผมเอาได้เอาไปดักมัน <laughs> ยามเฮ็ดเรียบร้อยก่อนครับผม เอาเขาหน้ามันแล้วก่อน ตากอยู่สองมือเท่านั้นแหละเอาติดตามครับผมถ้ารุ่นไปเรื่อยๆครับกลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับผมหมานอยู่ครับพี่น้องหมานแล้วต้องสิ บรรยากาศได้ปลาเข็งครับผมได้ปลา สลิด กับปลากีเดือดแต่ส่วนมากเป็นปลาสลิดครับผมกับปลาคอตัวหนึ่งเอ้า กลับบ้านพ่อ